สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Marketing D2M นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนบทเรียนนะครับ เกี่ยวกับตัว Facebook Ad นะครับหรือสอนทำโฆษณา Facebook นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมซึ่งในบทเรียนนี้นะครับผมต้องบอกว่าจะเป็นการปูพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับผมในการทำโฆษณา Facebook นะครับซึ่งจะเหมาะนะครับสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะไม่เคยยิงมาก่อนเลย หรือแบบลองพยายามไปเรียนแล้วนะครับ แต่แบบไม่ค่อย get ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา สอนหรือแนะนำให้คุณเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับหลักสูตรทั้งหมดนะครับที่เราจะมีการพูดถึงนะครับในบทเรียนนะครับ เริ่มมาที่ 1 เลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเกี่ยวกับการเข้าใจอัลกอริทึมของตัว Facebook นะครับว่าเขาทำงานอย่างไรนะครับ มีหลักการอย่างไรบ้างนะครับ ในการส่งคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ให้คุณได้รับชมนะครับ หรือเห็นกันที่บริเวณหน้าฟีดที่เวลาคุณไถๆอะไรนั่นแหละครับ อันที่2นะครับวันนี้ผมก็จะเป็นการจับมือคุณทำเลยนะครับ ว่าสร้างเพจยังไงขั้นตอนยังไงรายละเอียดยังไงบ้างที่คุณต้องใส่นะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือขั้นตอนการเข้าสู่บัญชีโฆษณาของตัว Facebook นะครับว่าเข้าอย่างไรนะครับ ต้องกดตรงไหนล่ะ ถ้าฉันอยากจะลองซื้อโฆษณาเนี่ยมันต้องกดตรงไหนบ้างนะครับ สามารถเรียนรู้ได้จากบทเรียนนี้เลยนะครับ ข้อที่4นะครับทำความเข้าใจรูปแบบวัตถุประสงค์โฆษณานะครับ ว่าในการทำโฆษณาเนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างให้คุณเลือก และแต่ละตัวเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง และการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมข้อที่5นะครับทำความเข้าใจโครงสร้างแคมเปญนะครับ ซึ่งบทเรียนตรงนี้นะครับก็จะทำให้คุณเข้าใจนะครับ ว่าโครงสร้างของตัวแคมเปญโฆษณาเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมก็จะสร้างแคมเปญโฆษณาได้1ตัวเนี่ย ต้องทำอย่างไรนะครับ อันที่6นะครับเข้าใจศัพท์เทคนิคต่างๆนะครับสำหรับการทำโฆษณา ซึ่งในบทเรียนข้อที่ 6 นี้นะครับ คุณก็จะได้เข้าใจเลยครับว่าในการทำโฆษณาเนี่ยมีศัพท์เทคนิคอะไรบ้างนะครับผมที่คุณต้องใช้นะครับผมสำหรับการทำจริงๆนะครับ ข้อที่7นะครับวางแผนกำหนดกลุ่มเป้าหมาย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวางแผนนะครับว่าโอเค ถ้าคุณจะทำธุรกิจขึ้นมา1ตัวเนี่ยคุณจะต้องมีการวางกลุ่มเป้าหมายอย่างไรนะครับ ข้อที่8นะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการเริ่มทำโฆษณานะครับ ผมก็จะพาทุกท่านเข้าไปนะครับว่ารับชมเลยนะครับว่า แล้วก็สามารถทำตามได้เลยว่าโอเค ก่อนที่คุณจะเริ่มสร้างโฆษณาเนี่ย พอคุณจะเริ่มสร้างนะครับ คุณต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองครับผมข้อที่9นะครับผมวัดผลโฆษณาแต่ละวัตถุประสงค์อย่างไร ข้อนี้นะครับผมก็ตรงตัวเลยครับ หลังจากที่คุณยิงไปแล้วนะครับ ทีนี้คุณก็ต้องสามารถวัดผลได้ด้วย ไม่ใช่แค่ยิงโฆษณาเฉยคุณจะต้องรู้วิธีในการวัดผลด้วยนั่นเองครับ ข้อที่10นะครับ Tip and Trick หมัดเด็ดพิชิตคู่แข่งนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทำโฆษณาได้แตกต่างจากคู่แข่งนะครับ หรือเหนือกว่าคู่แข่งได้ในอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับ ข้อ 11 นะครับ เทคนิคการทำโฆษณา Facebook ที่ทำให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคที่ผมจะพอจะสามารถแชร์ได้นะครับว่าโอเค ถ้าคุณจะทำตัวการตลาดออนไลน์เนี่ยซื้อโฆษณา Facebook เนี่ยครับ คุณจะต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับ เนื้อหาที่คุณจะได้เรียนจากคอร์สนี้นะครับ ผมจะช่วยให้คุณรู้และเข้าใจ การทำงานของ Facebook Ads นะครับ และสามารถใช้ประโยชน์จาก Facebook ได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ